วิธีการดัดแปลงแขนเสื้อจากแขนสั้นให้เป็นแขนยาว ก๊อปปี้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเราทำแขนสั้นเป็น เวลาเราจะทำแขนยาว โดยที่ไม่อยากทำแพทเทิร์นใหม่นะให้เราคัดลอกนะวางกับกระดาษซึ่งกระดาษให้เราพับกระดาษนะสมมตินะพับกระดาษ ให้ใหญ่กว่าตัวตัวที่เราจะเอาไปวางทับให้ใหญ่กว่าแพทเทิร์นแม่แบบ แล้วเราก็พับแพทเทิร์นตัวนี้นะก๊อปปี้คัดลอกให้ช่วงวงแขนเท่ากันเลย นะ อันนี้สันทบนะ จากสันทบตรงนี้มาวงแขนจนถึงช่วงข้างตรงนี้ นะข้างๆตรงนี้ให้เขาเท่ากันกับแม่แบบ นะส่วนความยาว ต้นฉบับสมมติต้นฉบับเราเป็นแขนสั้น ความยาวของตัวใหม่เราอยากได้ยาวกว่านี้เราก็เพิ่มความยาวไปได้เลย อยากยาวแค่ไหนอยากแขนกว้างหรือแค่แขนเล็กเราขยับขยายออกได้หมดเลยเว้นแต่ตรงนี้ต้องเท่ากับต้นฉบับ เพราะเราได้ล็อกเอาไว้นะคะได้วัดมาแล้วกับวงแขนของตัวเสื้อ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเน้นให้เหมือนเดิม นะคะแล้วก็ตัดออกมา ตัวนี้ อันนี้คือแขนยาวนะแต่ว่ายาวเลยศอกนะอันนี้จะเป็นแขนสั้น พอเรากางนะคะพอเราทับแบบนี้ เขาจะเท่ากันเลย ทีนี้แขนตัวนี้พี่อารีต้องการแขนให้เล็กลงใช่ไหมคะเราก็ต้องตีเข้าไปพอตีเข้ามาเราโค้งเวลาโค้งไอ้ตรงเนี้ยให้เหมือนเดิม โดยที่เราไม่ต้องสนใจไอ้ส่วนของต้นฉบับที่มันจะบานออกแค่ไหนกันแล้วแต่นะแต่ว่าตัวนี้เราให้ตีเฉียงนะตีเฉียงมาหาใต้รักแร้ ให้เหมือนเดิมนะคะโดยไม่ต้องกินช่วงช่วงนี้ไปนะช่วงนี้ไม่ต้องกิน ให้เขาเท่าเดิม อันนี้คือการดัดแปลงจากแขนสั้นให้เป็นแขนยาวหรือแม้กระทั่งแขนยาวนะคะดัดแปลงให้เป็นแขนสั้นเราก็ทำได้เหมือนกันแค่ลดความยาวลงแต่ช่วงวงแขนนะให้เหมือนเดิมให้เท่าเดิม